สวัสดีครับ ผมทีภูคำครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าภาษาต่างดาวในโปรแกรม eXtreme Karaoke นะครับ กรณีเราลง Windows สิบ มาใหม่ๆ แล้วลงโปรแกรม Karaoke เลย เป็นโปรแกรม eXtreme Karaoke เวอร์ชันสาม นะครับ แล้วไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ ซึ่งเป็นภาษาต่างดาวนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะแก้กันยังไงนะครับ ครับ สมมุติว่าภาษาไทยในโปรแกรมไม่มานะครับ เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยอย่างนี้ แล้วเนื้อเพลงก็จะไม่มีภาษาไทยมาเลยนะครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ เราให้มาดูที่ Control Panel นะครับ เซิร์ชตรงนี้เลยพิมพ์คำว่า Control แล้วก็จะเห็น Control Panel โชว์ขึ้นมานะครับ เราคลิกที่ Control Panel แล้วก็มาที่ View by ก็เปลี่ยนเป็น Large Icon นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Region นะครับ รูปโลกนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ ครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ เป็นไทยนะครับ แล้วกด Apply หนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่แท็บ Administrative นะครับ มาที่ Change System นะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ให้กดที่ Change System หนึ่งครั้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมครับ หาเลยครับ ภาษาไทย ไทย ไทย ไทยแลนด์ครับ กดโอเค จากนั้นให้รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อทุกท่านทำการรีสตาร์ท Windows เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ลองเข้ามาเช็คดูที่โปรแกรม eXtreme Karaoke ดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนหาภาษาไทยมาแล้วครับ ท่านจะพิมพ์เพลงอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นภาษาไทยพร้อมกับเนื้อร้องก็จะมาด้วยนะครับ ครับเนื้อร้องเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับการร้องเพลงนะครับ ขอบคุณครับ